ต้นมันมา ปักชำเอา
ปัก ปักซ้ำเอาโดนมาเลยครับ
แม่
มันจึงห่อป่ะนี่ จักเดือน
อันนี้ก็ลงลงบาง เดือน ช่วงฝนหยุดที่แล้วไหม
อื
ไม่ไม่แม่เดือนหยัง
มพอกินได้ไร้สาร ปุ๋ยนี่บ่ได้ใส่เลย ใส่ปุ๋ยหยังเอา
อืม ปุ๋ยคอกนี่เอาไว้ใต้ใบมันนี่
ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกไว้ใต้ใบ
ปุ๋ยคอกเอาไว้ใต้ใบมัน
ปุ๋ยคอกใส่คอกหมูเออขี้งัวขี้ควายบ่ครับ
ขี้งัวขี้ควาย
มีหยังก็ใส่จังซี่บ่
จะแมน
โอ้ คุณครับแม่บ้านเพิ่นมานำครับ
ยา
เออ
ยาเฮาบ่ได้ใส่ดอก
เอาแล้วผักอันนี้เด้อซั่นผักอันกระจ้อนบ่ครับนี่
อันนี้ผักกาดดอกผักกระจ้อน
ผักกระจ้อนผักกาดดอก อื
อันนี้ต้นหอมผักชีนี่
ม เอาอันอันถามสิแม่ว่าสิถามเพิ่นจังใดกัน
อันนี้นะต้นหอมนี่นะมันมันเรียงกันงาม
อ๋อ
วิธีการ
เฮ็ดให้สวยอย่างนี้ก็ได้
ทำยังทำยังไง
เฮาตีแปลงตีแปลงให้ดีๆเลยตีแปลงทำแปลงให้ดีๆเลยแล้วก็
อืม ครับครับ
เอา คล้ายๆว่ามี